Good afternoon, student. Today we learn about ท่าทางประกอบเพลงรำวงมาตรฐาน ก่อนที่จะไปเข้าสู่บทเรียนในวันนี้ มีใครจำได้บ้างคะว่าในสัปดาห์ที่แล้ว เราเรียนไปเกี่ยวกับเรื่องอะไร ไหนลองนึกสิคะ ถูกต้องเลย ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราเรียนในเรื่องของการสร้างหุ่นกัน ไหนใครยังไม่ได้ส่งงานมิดบ้างอย่าลืมทำงานย้อนหลังมาส่งได้นะคะ การสร้างหุ่นละครก็จะเป็นการประดิษฐ์สิ่งของเหลือใช้ที่มีอยู่ในบริเวณรอบบ้าน เพื่ออะไรคะนักเรียน เพื่อเป็นการฝึกและพัฒนาความคิดในด้านของความคิดสร้างสรรค์ เหมือนที่นักเรียนได้ทำการประดิษฐ์ส่งมาให้มิตร บอกเลยว่าสวยๆและน่ารักทุกคนเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ยังช่วยในเรื่องของใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วย ส่วนนักเรียนคนไหนที่ยังไม่ได้มีการประดิษฐ์หุ่นมาส่ง สามารถประดิษฐ์หุ่นมาส่งมิตรนะคะ สามารถใช้สิ่งของเหลือใช้ภายในบ้านอะไรก็ได้ อย่าลืมนำมาส่งกันด้วยนะคะ ส่วนในวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของการแสดงท่าทางประกอบเพลง การแสดงท่าทางประกอบเพลง มันก็จะเป็นการเคลื่อนไหวของร่างกายตามบทเพลง ให้มีลักษณะท่าทางตรงกับจังหวะและทำนองของเพลงนั้นๆ และที่สำคัญจะต้องรำให้มีความพร้อมเพรียงกันด้วยค่ะ นักเรียนทราบไหมคะ ว่าวันนี้เราจะมาเรียนการแสดงท่าทางประกอบเพลงในเพลงอะไร เป็นเพลงที่นักเรียนได้เรียนในส่วนของภาคทฤษฎีไปแล้ว ที่เขาบอกว่ามีวิวัฒนาการมาจากรำโทน ถูกต้องค่ะ รำวงมาตรฐานนั่นเอง แต่รำวงมาตรฐานมันมีทั้งหมด 10 เพลงใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนในเพลงที่ 7 คือเพลง หญิงไทยใจงามค่ะ พร้อมกันหรือยังคะนักเรียน ถ้าพร้อมแล้วเราไปฝึกร้องเพลงกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปปฏิบัติท่ารำเราก็จะต้องรู้ในส่วนของคำร้องทำนอง และจังหวะของเพลงก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาฝึกร้องเพลงกันค่ะ เดี๋ยวมิสจะเปิดเพลงให้นักเรียนฟัง และนักเรียนลองร้องไปพร้อมๆกันนะคะ
เดือน
เป็นไงกันบ้างคะนักเรียนได้ลองฟังทำนองและจังหวะของเพลงแล้ว พอที่จะร้องกันได้ไหมคะ แต่มิตรเชื่อว่าทุกคนต้องร้องกันได้หมดเลย ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาลองร้องพร้อมๆกันนะคะ เริ่มเลยค่ะ เดือนพาวดาวแวววาวระยับ แสงดาวประดับ ส่องให้เดือนงามเด่น ดวงหน้าโสภาเพียงเดือนเพ็ญคุณความดีที่เห็นเสริมให้เด่นเลิศงาม ขวัญใจ หญิงไทยส่งสีชาติ รูปงามพิลาสใจกล้ากาดเรื่องนาม เกียรติยศ ก้องปรากฏทั่วครามหญิงไทยใจงามยิ่งเดือนดาวพราวแพรว ที่สำคัญนักเรียนอย่าลืมปรบมือให้เข้ากับจังหวะด้วยนะคะ เพื่อจะได้เป็นการช่วยให้นักเรียนจับจังหวะได้มากขึ้น การแสดงท่าทางประกอบเพลง จะเป็นการเคลื่อนไหวของร่างกายตามบทเพลง โดยมีลักษณะท่าทางที่แสดงตรงกับจังหวะและทำนองของเพลง รวมถึงจะต้องมีความพร้อมเพรียงกันด้วย นักเรียนอย่าลืมไปฝึกร้องเพลงกันนะคะ เพราะในสัปดาห์หน้ามิสจะมาต่อท่ารำให้กับนักเรียน ส่วนในเรื่องของแบบฝึกหัด มิสจะให้นักเรียนอัดคลิปขณะร้องเพลง หญิงไทยใจงาม ส่งมาให้มิสนะคะ อย่าลืมฝึกร้องเพลงกันบ่อยๆด้วยค่ะ